ช่วงกบจูเนียร์ปี 8 Teen Age Create ไทย วงการสารคดีไม่ได้มีดีแค่พิธีกร กบจูเนียร์ปี 8 มอบรางวัลสำหรับสารคดีที่แตกต่าง นำเสนอผ่านการเล่าเรื่องในรูปแบบภาพยนตร์สั้นที่ได้ทั้งความรู้และอรรถรสเต็มเปี่ยม จึงเป็นที่มาของรางวัลทรงคุณค่า สาขาทีมนักแสดงนำยอดเยี่ยม
ไม่คิดว่าพี่ๆทางกบจูเนียร์จะตั้งรางวัลนี้ขึ้นมา แล้วก็ไม่คิดว่าจะเข้าชิง พอรู้ว่าเข้าชิงหนูคิดว่าไม่ได้หรอกคนเก่งๆต้องเยอะแยะ พอรู้ว่าได้หนูดีใจมากเลยค่ะกรี๊ดลั่นเลย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
ยังมีสาขารางวัลอีกมากมายที่น้องๆ ตำแหน่งต่างๆ ได้รับเกียรติเข้าชิงอย่างล้นหลาม แต่ว่าจะมีรางวัลในตำแหน่งไหนบ้าง และใครจะเป็นผู้ได้รับไปครอง สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันครับ สนับสนุนความคิดนอกกรอบโดย